สวัสดีชาว Cabal Infinite Combo ทุกคนนะผม วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตามคำขอเนาะก็จะเป็นคลิปจัด tier ตัวละคร tier ตัวละครณปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เอาอย่างนี้แล้วกัน ผมจะพูดถึง End Game แบ่งเป็น 2 อย่างลงดันกับไม่ลงดัน ถ้าคุณกำลังเจอปัญหาเติมเกมยากเติมเกมแพงอยู่แล้วก็นี่เลย Pay to Win TOPUP บริการเติมเกมเติมถูกเติมไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย 100% เติมเกม Cabal Infinite Combo หรือเกมต่างๆ ได้ทันทีที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ เรามาเริ่มที่ลงดันก่อน ตัวละครที่ลงดันเก่งที่สุดเลยใน TS เนี่ยนะครับผมยกให้เลยคือตัวของเบเดอร์ เบเดอร์เนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่พอ late game แล้วจะใช้งบน้อยมากๆนะครับเป็นตัวละครที่ใช้งบน้อยที่สุดในบรรดาตัวละครทั้งหมด ลงดันได้ง่ายที่สุดในบรรดาตัวละครทั้งหมด นะครับ เพราะนั้นตัวนี้ tier S แน่นอนเนาะอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ใน tier S ได้คือตัวของปืนนะครับปืนเนี่ยเป็นตัวละครที่พอของมันถึงระดับหนึ่งแล้ว มัน run ดันง่ายเลย นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่เล่นง่ายๆครับ skill ป้องกันตัว cooldown ไวอ่ะแค่ 90 วิอะไรเงี้ยก็สามารถวนมาใช้ต่อได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ถูกที่สุดในบรรดาคนที่จะเล่นสายเวทแล้วนะครับ tier S มีแค่ 2 ตัวนี้ นะครับทีนี้เรามาดู tier A กันบ้างนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบ 2 ตัวนี้ tier A เนี่ยนะครับแพงขึ้นมาหน่อย แต่พอของมันถึงแล้วมันไปได้นั่นก็คือตัวของ Dark Mage นะครับณปัจจุบันตอนนี้เนี่ย Dark Mage มัน easy ครับเมื่อก่อนเนี่ย Dark Mage มันจะติด Overlord Overlord มันเก็บยากทุกคน แต่ณปัจจุบันตอนนี้มันจะไปถึง Overlord 50 Overlord 100เนี่ยมันไม่ยากแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยตัวของ Dark Mage เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีงบสักหน่อยหนึ่งผมต้องพูดว่ามีงบนะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีงบเนี่ย Dark Mage มันก็ไปยากนะครับแต่ด้วยความที่อ่ะสมมุติว่าเทียบในสเกลเดียวกันลงดันได้เหมือนกัน ผมคิดว่าไอตัว Dark Mage เนี่ยมันอยู่ประมาณ tier A นะครับมันมีความสามารถในการเคลียร์มอนที่ไว มีความสามารถในการเคลียร์บอสที่ไวเหมือนกับตัวของเบเดอร์นะครับถ้าเกิดว่าของคุณถึงเนี่ยแม่งแรงกว่าเบเดอร์อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ DM เนี่ยนะครับนอกจากงบที่สูงแล้วเหมือนเบเดอร์ทุกอย่าง แค่นี้เลยนะครับตัวของ Dark Mage เนาะอ่ะอีกตัวหนึ่งนะครับที่เคียงคู่กันมานะครับแล้วก็งบเยอะชิบหายเหมือนกันนั่นก็คือตัวของ Wizard นะครับ Wizard เนี่ยเป็นตัวละครที่ตีหมู่มีเจาะเกราะเยอะนะครับเป็นตัวละครที่เกิดมาและเจาะเกราะสูงมาก damage แรงนะครับสูงก็เป็น carry เกมนั่นแหละปัญหาอย่างเดียวเลยคือโคตรบางนะครับทุกคนบางมากไม่เหมาะสำหรับคนงบน้อยหรือคนงบกลางเลย ผมมองว่ายังเหมาะกับคนงบเยอะอยู่ดีต่อให้ภาคนี้มีตัวของ Extreme ช่วยก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีงบเยอะมากๆทั้ง 2 ตัวใน tier A เนี่ยเล่นตัวไหนก็ได้เก่งทั้งคู่ นะครับถ้าอยากจะเคลียร์บอสไว Dark Mage เนาะถ้าอยากจะตีมอนกลุ่มดีๆ ก็ Wizard ลองเลือกดู iHAVEFILM แบรนด์ฟิล์มกระจกกันรอยคุณภาพสูงจากพี่เปา I have CPU แข็งแรงทนทานพี่เปาเฟิร์ม iHAVEFILM ไม่ได้เป็นเพียงฟิล์มกันรอย แต่ช่วยปกป้องมือถือได้อย่างแท้จริง เพราะ iHAVEFILM มากกว่าฟิล์มคือการป้องกัน พร้อมดูแลหลังการขาย 90 วันสนใจสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ ต่อไปครับ นั่นก็คือตัวละครที่ งบน้อยได้ งบน้อยได้ตัวแรกครับ Force Shielder Force Shielder เนี่ย ต้นเกมจัดนะครับทุกคนเป็นตัวละครที่ต้นเกมกลางเกมอ่ะเอาดันอยู่หมดเลยนะครับมันจะ Force Shield เนี่ยมันจะไปเริ่มเหนื่อยเอาช่วงประมาณขวดเขียว ultimate อะไรอย่างเงี้ย ultimate ต้นๆอ่ะจะเริ่มเหนื่อย เหตุผลเลยก็คือ damage ครับ damage ของ Force Shield เนี่ยค่อนข้างน้อยน้อยที่สุดในเกมก็ว่าได้นะครับซึ่งทีนี้เนี่ยตัวของ Force Shield พอ damage มันน้อยมันยืนอยู่จริงแต่พอ damage มันน้อยเนี่ยมันทำให้จบดันช้า run อะไรต่างๆช้าแล้วบอสหลังๆเนี่ยมันเริ่มมี mechanic ในการตีทะลุเกราะอะไรมาประมาณนี้นะครับมันก็เลยแบบ หลังๆเนี่ยเริ่มยืนไม่อยู่แล้วด้วยจะต้องพึ่งค่าหลบอย่างเดียวแต่ข้อดีก็คือตัวของ Force Shield เนี่ยมันมี def rate เยอะครับพอมี def rate เยอะเนี่ยมันเอาแบบยืนอยู่อะง่ายทุกคนยืนอยู่อะมันไม่ยากเลยด้วยความที่มี XC มาอะไรเข้ามาช่วยเสริมแล้วแต่สิ่งที่ขาดเลยคือ damage นะครับคนที่ยังเล่น Force Shield อยู่ตอนนี้ผมบอกตรงว่าเริ่มต้องใจรักแล้วนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ใจรักหรือว่าเบื่อ Force Shield แล้วเนี่ยมันจะแบบมันจะไม่อยากทำ Force Shield ต่อกันมันท้อนะครับประมาณนี้สำหรับตัวของ Force Shield นะ อ่ะไปอีกตัวหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเหมือนกันแหละกับ Force Shield ตัวนี้ก็คือตัวของ Gladiator Gladiator เนี่ยประเด็นก็คือตัวคูณ damage มันสูงนะครับแต่เผอิญว่ามันไม่คูณทุกคนมันเป็น flick damage พอมันเป็น flick damage เนี่ยมันใช้ได้แค่ต้นเกมเนาะมันก็จะอารมณ์เดียวกับ Force Shield ครับมันจะไม่เกินช่วงด่าน ultimate ช่วงต้นช่วงหลังจากนี้ ultimate อ่ะคือแม่งยากหมดเลยสำหรับ2ตัวละครนี้นะครับ GL มันเหมือนกับ Force Shield ที่เป็นสายโจมตีเพราะฉะนั้นเนี่ย GL เนี่ยมันเลยจะขาดทุกอย่างเหมือนกันนะครับ พวกนี้เนี่ยทั้ง2ตัวละครมันมี buff ป้องกันตัวที่เก่งมากนะทุกคนแต่ด้วยความที่ damage มันไม่พอที่จะปิด monster หรือบอสหลังๆมันก็เลยเล่นไม่ค่อยได้พวกนี้มันจะไปเก่งมากเลยใน content ที่แบบว่าเลือดมันไม่ได้เวอร์ทุกคนเลือดมันไม่ได้แบบหลักล้านอย่างเงี้ย10 ล้าน20 ล้านเงี้ยเลือดมันไม่ได้ขนาดนั้นอะถ้าเกิดว่าเลือดมันไม่ได้ขนาดนั้นพวกนี้เก่งโคตรเลยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ tier B ที่เหลือครับจะเป็นตัวของ tier F นะครับผมให้ตัวแรกก่อนครับดีที่สุดใน tier F Force Archer นะครับถามว่าทำไมมันดีที่สุดใน tier F ล่ะ ไอ้ Force Archer เนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะมีอีก list ที่เป็น list ไม่ลงดันอันนั้นมันโคตรเก่งเลยนะครับซึ่งมันมาอยู่ตรงนี้ได้เพราะมาจากอีบอร์ดหนึ่งด้วยเหมือนกัน2ก็คือตัวของ FA เนี่ยนะครับมันเป็นตัว support ซึ่งมันมีหน้าที่ใน war มีหน้าที่อะไรต่างๆเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยอยู่ประมาณนี้แต่ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ของเยอะนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนงบน้อยคนงบกลางมาเล่น FA ผมบอกเลยว่าตายนะครับเล่นยากชิบหายเลยลงดงลงดันอะไรเนี่ยกว่าคุณจะพ้นต้นเกมไม่ได้เนี่ยโคตรเหนื่อย FA เนี่ยเป็นตัวละคร late game มากๆนะครับถ้าเกิดว่าต้นเกมเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นยากที่สุดในบรรดาทุกอาชีพ นะประมาณนี้สำหรับ FA ครับตัวละครต่อไปครับนั่นก็คือตัวของ Warrior นะครับ Warrior เนี่ยนะครับมันเป็นตัวละครเกราะหนักเหมือนกับตัวของ Force Shield แล้วก็ Gladiator เลยใน TB แต่ปัญหาของ Warrior คือแม่งตีไม่โดนนะครับทุกคนมัน Attack Rate น้อยทุกคน Attack Rate น้อยไม่ว่า Attack มันก็น้อยเหมือนกันนะครับมันเป็นตัวละครที่ damage แรงจริงทุกคน damage มันแรงมากครับแต่แม่งฟาดไม่โดนครับไอ้เหี้ยมันจะทำ damage ยังไง นะฮะซึ่งตัว Warrior เนี่ยนอกจากที่มันจะตีไม่โดนแล้วนะคือมันใส่เกราะหนักนะมันจะถึกนะแต่ว่ามันยังก่อนทุกคนซึ่งไอ้ buff damage ของมันเนี่ยแม่งหักพลังป้องกันแม่งหมดเลยนะครับซึ่งพอหักพลังป้องกันหมดเลยมันก็เอาไม่อยู่ ทีนี้นะครับบวกกับว่า buff ป้องกันของมันไม่ก็ไม่ได้ช่วยหาอะไรเลยนะครับในช่วง late game นะครับ reduce 800ใส่มันทำซากอะไรก็ยังไม่รู้เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งไอ้พวกแบบกัน damage เป็นฮิตอย่างเงี้ยแม่งตัวชนใส่กัน damage เป็นฮิตกูเหลือจะเชื่อนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ Warrior ไม่อยากจะพูดเยอะเดี๋ยวจะหาว่าบูลลี่ไปกันต่อนะครับกับอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือตัวของ Force Blader นะครับ Force Blader ครับเป็นตัวละครที่เท่บาดใจนะครับตอนนี้ก็แก้ไขปัญหาเรื่องดาบท่งดาบธาตุนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็เวลาตายก็คือตายได้แล้วอ่ะปัญหาของ FB ก็คือป้องกันครับคือ skill ป้องกันมันอ่ะไม่ค่อยดีเว้ยถ้าเกิดว่าเป็น bot อะนะ ถ้าเกิดว่าเป็น bot อะ skill ป้องกันตัวมันไม่ดี นะครับซึ่งปกติแล้วคาบาวเนี่ยนะครับถ้าคุณไม่ bot เนี่ยคุณเสียเปรียบเพื่อนถามว่าทำไมคาบาวเนี่ยมันเป็นเกมที่แม่งต้องลงดันประมาณ 200-300 รอบต่อวัน อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณจะลงดันนะต้อง 200-300 รอบต่อวันมันถึงจะแบบมีทรัพยากรมาเล่น ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นมือเนี่ยนะครับ 200-300 รอบต่อวันเนี่ยผมบอกเลยตาคุณบอดแน่ๆนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวของ FB เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าจะให้ลงดันได้เท่ากับตัวอื่นแล้วของไม่ต้องเยอะ มันจะพอๆกันเลยกับ FA นะครับคือของคู่นี้ไม่ต้องเยอะมากๆนะครับมันถึงจะลงดันได้ดีซึ่งไอ้ท่าป้องกันของ FB เนี่ยมันค่อนข้างจะจำกัดนะทุกคนซึ่งมันค่อนข้างจะอิงไปกับดาบธาตุซึ่งปกติเวลาคุณบอทดันเนี่ย FB เนี่ยแม่งถือดาบไฟไว้ดาบไฟเนี่ยมันเป็นป้องดาบไฟมันเป็นโจมตีไงซึ่งพอกด element ไม่เป็นโจมตี นึกออกไหมถ้าเกิดว่าดันนั้นมันเก่งจริงๆอ่ะแล้วคุณต้องการแบบป้องกันอ่ะแสดงว่าคุณจะต้องถือดาบน้ำแข็งไปแสดงว่า damage ตกนะเพราะเจาะก็หาย80 damage ตกทันทีก็มีปัญหาอีกเป็นตัวเล่นมืออ่ะนอกจากซะว่าคุณมีของเยอะที่พอจะดัน status คุณเนี่ยมันเก่งกว่าดันไปแล้วอ่ะแล้วมา bot มันไอ้นั้นไม่มีปัญหา นะครับนี่ก็คือ tier list ของการลงดันมาดูอีกทีนึงนะครับแค่ tier list การลงดันอย่างเดียวเนี่ยผมพูดไปแล้ว8นาที ก็เดี๋ยว tier list ไม่ลงดันเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ว่ากันในคลิปหน้าแล้วกัน นะครับขอแบ่งเป็น part แล้วกันเดี๋ยวแม่งยาวนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าผมเอาไม่ทุก tier เนี่ยเผลอๆครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงอาจจะยังพูดไม่จบก็ได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับ Cabal Infinite Combo เนี่ยอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันลงมาได้นะครับทุกคนไปบอกกันได้ไม่ว่าคุณจะบอกในช่อง X Combo คุณจะบอกในช่องหลักช่องนี้ก็ตามนะครับหรือว่าคุณจะไปบอกในเพจคุณจะไปทักเพจผมจะบอกว่าแอดครับทำคลิปนี้ให้หน่อยครับก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมทำให้ นะครับโอเคก็วันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะผมดีใจมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกมฝากไปทวิน TopUp ของเราด้วยกันแล้วก็ถ้าใครอยากจะได้ฟิล์มกันกระจกดีๆนะครับผมขอแนะนำ iHAVEFILM นะครับฝากไปด้วยละกันอย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิปนะครับผมทุกคนโอเคครับวันนี้มีเท่านี้เลยครับบ๊ายบายครับ